ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นสมุดฉีก ฝันเห็นสมุดฉีก แปลว่าอะไร ฝันเห็นสมุดฉีก การงานก้าวหน้า มั่งคั่ง ร่ำรวย ได้ ได้บารมี มีบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ทำให้คุณเนี่ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ด้วย ช่วงเนี้ยคุณควรจะทำบุญให้กับ คุณควรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะ คุณควรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพราะว่าคุณมีสิทธิ์ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ โรคหวัด คุณมีดวงจะถูกหวย ช่วงนี้สุขภาพไม่ดี บางคนมีเกณฑ์ถอนฟัน มีเกณฑ์ผ่าตัด ช่วงนี้สุขภาพไม่ดี มีเกณฑ์ถอนฟัน มีเกณฑ์ผ่าตัด แต่คุณน่ะมีสิทธิ์ถูกหวยได้เงินเยอะเลยแหละ ช่วงนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คุณควรไปวัดทำบุญนะ ควรไปวัดทำบุญเนี่ย ควรไปวัดทำบุญให้คนยากคนจน คุณจะได้เก็บเงินได้แล้วก็มีโอกาสถูกหวย ฝันเห็นสมุดฉีกเนี่ย คุณมีสิทธิ์ถูกหวย มีสิทธิ์ได้เงิน เลขนำโชค แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่ ขอให้ทุกท่านโชคดี